โอเคสวัสดีครับสวัสดีน้องๆ BNK นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวให้ทั้ง6สาวแนะนำตัวทีละคนเลยครับ
ได้เลยค่ะ พร้อมกันก่อนนะคะหนึ่งสองสาม
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK
BNK48 ค่ะ
มิโอริค่ะ
ไข่มุกค่ะ
จีจี้ค่ะ
อืม
วิวค่ะ
จ้าค่ะ
อืม
แพนด้าค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ยแต่งตัวน่ารักกันเชียว
วันนี้เรามาเดินเล่นค่ะ มาทัศนศึกษา
ทัศนศึกษา
เป็นเพนกวินน้อยกับกลุ่มนักเรียนมาทัศนศึกษา
อ่า อืม
อันนี้
นอกสถาน
นักเรียนพาเพนกวินมาเดินเล่น
ใช่
เจออะไรเราบ้างทัศนศึกษาเจออะไรเราบ้าง
อุ้ย เยอะแยะมากมาย
เจอวัตถุดิบหลักที่จะมาเป็นเมนูวันนี้แล้วค่ะ
อ่า
สถาปนาตัวเองเป็นเชฟจริงๆอ่ะ
โอเคเห็น มีซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับสองเพลงเลยเดี๋ยวให้ใครพูดก่อนดีเอาซิงเกิลไหนก่อนดี
ใช่ค่ะ ก็นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
นี่ซิงเกิลนี้เลย
อ่า
ก็ทั้งสองเพลงนี้นะคะ จะอยู่ในซิงเกิลที่ 9 ของ BNK48 ค่ะ
อืม
มีชื่อว่า Heavy Rotation ค่ะก็เพลงที่เป็นเพลงรองนะคะ
อืม
มีชื่อว่าวิ่งไปสิเพนกวิน แล้วก็
อืม
วิ่ง3ครั้งค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเพลงวิ่งไปสิเพนกวินก็มีความหมายว่ายังไงคะจีจี้
อ่า
ค่ะก็จริงๆแล้วเพลงนี้นะคะก็จะบอกถึงว่าเราเนี่ยแอบชอบใครสักคนนึงแต่ว่านี่ดูชุดเลยค่ะเป็นเพนกวินที่แบบว่าขี้อายเจียมเจียมนะคะแล้วก็แบบเฮ้ยไม่กล้า
อืม อ่า อ่า
แต่ว่าในเมื่อเราชอบใครสักคนแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบมี inspiration แบบว่าแรงบันดาลใจที่จะแบบว่าถ้าเราอยากได้เขาแบบเอ้ยมันเป็นแบบ
อืม
boyfriend อะไรอย่างงี้เราก็ต้องมีความมั่นใจและกล้านะคะก็
อื ม อืม
เขาคือเป้าหมายของเราเราก็จะทำเพื่อเขาให้ดีที่สุดค่ะ
อื
อะไรอย่างงี้ค่ะ
ม ด้วยการเป็นเพนกวินไปจีบเขาอะไรเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะโดยการแต่งชุดคอสเพลย์ชุดนี้นะคะ
character อ๋ออืมอืมอืมเหมือนมิวริอยากพูดมิวริอยากพูดไหม
ไม่ค่ะ
เฮ้ยช่วยทำมาหากินหน่อยมิ
ตกใจมั่ง
อ่าอ่า
ลี
ชุดน่ารักไหมมิวริอยากให้
ใช่ค่ะชุดน่ารักค่ะแล้วแบบแต่ละคนชุดไม่เหมือน
ชุดน่ารักไหม อืม
ใช่
มันคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
ใช
ใช่
อืม
่
แต่ละ character ส่วนไข่มุกจะเป็นอะไรครับ
แขนกุดค่ะ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นทรงนี้
อ๋อตรงนี้เหมือนกัน
ใช่
ใช่ของมิโอริเป็นแบบเปิด
อืมอืมอืม
เปิด
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เป็นเอกลักษณ์ของเพนกวินแต่ละตัวเนอะ
ใช
อืม่เป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้ความยากง่ายยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ใช่ โอ้
เต้น
ยากตั้งแต่เต้น
เต้น เต้นยากมากเลยค่ะ
อืม
ก็สำหรับไข่มุกเนี่ย ได้เป็นคนร้อง demo ด้วยค่ะก็เหมือน
อืมอืม
ครูอาจจะให้เนื้อเพลงมาก่อน แล้วก็ให้เราฝึกเนื้อเพลงนะคะ ก็ พวกเราเนี่ยจะซ้อมกันซ้อมเต้นกันจากเสียงของไข่มุกก่อนค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าครูเห็นว่าเราเป็น center เพลงนี้เนี่ยก็อยากให้เราเหมือนดึงอารมณ์ของเพลงนี้ออกมาให้มากที่สุดตั้งแต่ตอนซ้อมเลย
ครับ อืม
อืม
ตอนซ้อมเราก็ติดช่วงโควิดพอดีเนอะเราก็มีเวลามาก
อืม
ในการซ้อม ก็ได้ไปอัดเสียงที่ห้องอัดเสียงค่ะครูก็บอกว่าเนี่ยอัดครั้งแรกน่ะไข่มุกก็มีความน่ารักแล้วนะ แต่ว่าในเพลงนี้มันต้องการ
อืม
energy ด้วย การแบบมีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบว่าอ่ะครั้งต่อไปแล้วเราต้องพยายามมากขึ้นและรอบนี้เราใส่พลังเต็มที่เลยค่ะ แล้วครูก็บอกว่า
อืม
มันน่ารักและมีเป้าหมายและแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเพลงนี้คือแบบว่าเราต้องอยากได้ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้
อื ม
ใช่คือเป้าหมายคือเราต้องวิ่งไปบอกรักเขาอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่า ความยากง่ายก็คือเราต้องเข้าถึงอารมณ์เพลงนี้ด้วยค่ะเราถึงจะสื่อออกมาให้ได้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ส่วนของการเต้นมีอะไรบ้าง
จริงๆ หนูคิดว่าในส่วนของท่าเต้นเนี่ยคือตั้งแต่ตอนที่ดูคลิปแล้วรู้สึกว่ายาก
อือฮึ
แล้วพอเต้นจริงๆก็ยากจริงๆค่ะ เหมือนมันมีรายละเอียดอะไรที่แบบว่าบางท่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงจังหวะมันจะเหลื่อมๆแล้วแบบ
อืม
อืม
เราจะแกะท่ากันนานมากตอนนั้นก็มึนๆกันด้วยใช่เต้นผิดเต้นถูกนะคะจนแบบเฮ้ยตอนนั้นหนูก็แอบท้อนะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมท่ามันแบบงงขนาดนี้แล้วแบบวันนั้นหนูก็เต้นผิดแบบยับเลยหนูก็เลยแบบกลับไปซ้อมกับตัวเองเพราะว่าแต่ละฮุกมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าท้าทายดีเพลงนี้นะคะ
อืม อ่าเพลงร้องยากครับระหว่างร้องกับเต้นอันไหนยากกว่า
ใช่ค่ะ เต้นค่ะ
เต้นเต้นเต้น
อืม
blocking ด้วยใช่ไหม blocking ยับเยินมากเลยค่ะเพลง
อืม
ใช่ค่ะจริงๆนะคะเรามีซ้อมแค่วันเดียวเท่านั้นนะ
นี้
อืม
คะแต่ว่าเราไม่ไหวค่ะแบบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
วันเดียวไม่พอก็เลยเราแบบ under girl นะคะเราซ้อม2
อือฮึ
วันเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ยังดีที่มีพี่ลีนาใช่ไหม
แต่
ใช่ใช่มันช่วยกัน
พี่ลีนาช่วย
อ๋อมา
ใช่
แบบ
ช่วยมาช่วยมาช่วยดู
ใช่
ใช่
ท่าเต้นดูท่าอะไรอย่างงี้ให้
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะถามถึงเพลงนี้กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับปล่อย MV ไปแล้ว
ก็ดีนะคะแบบว่าหลายๆคนก็ชอบเพราะว่ามันมีความแบบว่าสดใสเนอะแบบว่า
อืม อืม
ใช่
เราก็ได้เห็นมุมต่างๆของ member ที่แบบน่ารักน่ารักด้วยแบบทุกคนมีมุมที่ได้ตกแฟนคลับของตัวเอง
ครับ อืม อื
อะไรแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะมีกิมมิคอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวมาสคอตค่ะ
ม อ่า อ่า
ใช่เป็น Mr. P นั่นเองค่ะก็
อืมมิสเตอร์พี
คิดว่าน่าหลายๆคนน่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ชอบ
อืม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 
Mr. P เนอะตกหลุมรัก Mr. P ด้วยความไม่ใช่แบบว่าเป็นเพนกวินกลมๆน่าเอ็นดูอะไรอย่างนี้
อืมเอามาด้วยหรือเปล่าครับวันนี้มีไหม
โอ้มันใหญ่มาก
ใช่
อ๋อร้อนเนอะอากาศร้อนสมัยต้องไปอยู่ที่อื่นก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
ใหญ่มากนะคะแบบเออ
ใช่
อ่าอืมอืม
ใช่
ตอนนี้ยอดวิวเป็นไงบ้างยอดวิวตอนนี้กระแสตอบรับ
ยอดวิว
ก็ 600,000 แล้ว
ก็ขึ้นเรื่อยๆก็ขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะก็ขึ้นเรื่อยๆก็ขึ้นเรื่อยๆอืม
ใช่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เย
อืมอืมเพื่อ้ทำงานกับเพื่อนๆคนอื่นเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
คนอื่นคนอื่นๆ
จริง
การทำงานร่วมกันกับ
CGM
RCGM
คนอื่นๆนะฮะอืม
ใช่ก็สำหรับเราอ่ะเหมือน BNK ทำงานร่วมกันบ่อยแล้วแต่ว่าซิงเกิลเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ร่วมงานกับ CGM48 ด้วยค่ะ
อืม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  อ่าเป็นยังไงบ้างฮะได้ก็เป็นน้องๆน้องๆเจนๆใหม่ๆ
ใช่ก็ ใช่
แต่
อ่าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
จริงๆในมีเอ๊ะใน underclass ไม่ใช่
Underclass เอา two in one อีกแล้วมิวลิ
อืม
ใน Undergirl นะคะ มี CGM 3ทั้งหมด3คน 3 คนนะคะ
อืม
แต่ว่า2คนนี้จะเป็นเมื่อก่อนเป็น BNK ซึ่ง จะเป็นพี่ลีนากับพี่อ๋อมจะเป็น
อ่า อ่า
เมื่อก่อนเป็น BNK ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยเราแบบกลับมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอีกคนนึงน้องพิมพ์นะคะเป็นครั้งแรกที่
อืมอืม อืม
ทำงานด้วยกันแล้ว ถ่าย MV ด้วยกันมันสนุกมากๆเลยค่ะ
อืมอืม เหนื่อยไหมครับต้องทำงานแบบเป็นพี่ต้องให้คำแนะนำน้องๆด้วยเป็นไงบ้าง
แต่จริงๆน้องก็ค่อนข้างแบบ
หรือว่าน้องแบบเก่งน้องต้องมาแนะนำพี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่รู้สึกว่าตอนแรกเลยอะวันแรกที่เจอน้องเกรงมากเพราะเหมือนแบบว่าพี่ลีนากับพี่ออมเนี่ยเราก็เคยคุยกันแล้ว
อืมอืม อ่า
แต่ว่าน้องพิมพ์เนี่ยจะไม่เคยแบบทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าแบบทุกคนก็พยายามแบบ nice กับน้องอะไรเงี้ยพยายามไม่ให้น้องเกรงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่น้องก็เกรงอยู่ดีค่ะ แต่ว่าเหมือนพอเวลาผ่านไปน้องก็กล้าคุยกล้าเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นเพราะแบบ
เพราะ
ทำถ่าย MV ร่วมกัน
ใช่
โอเคกระโดดข้ามไปที่เพลงสามวิงบ้างครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวให้จ๋าเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นไงบ้างซิงเกิลนี้
ค่ะก็เพลงนี้ชื่อว่าวิ่งสามครั้งนะคะก็เพลงเนี่ยมีความหมายประมาณว่าแอบชอบคนคนหนึ่งค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อยากที่จะบอกรักเขาไปแต่ก็กลัวว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่สนใจอะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดกลยุทธ์ขึ้นมาค่ะอยากจะให้ดวงตาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้าต่างของหัวใจค่ะก็เลย
อืม อื ม
ขยิบตาให้เขาสามครั้งค่ะคือว่าวิ่งแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันก็อาจจะน้อยไปค่ะสี่ครั้งก็อาจจะมากไปเดี๋ยวเขาตกใจว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรของเธออะไรอย่างนี้
อ่า อืม
<laughs> ก็เลยสามครั้งนี่แหละค่ะดีที่สุดจริงๆสามครั้งมียังไงบ้างคะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม
ทำไมต้องสามครั้งทำไมต้องสามครั้ง
อ่า สามครั้งนะครั้งแรกเขาอาจจะแบบมองไม่ทันอะไรอย่างนี้เราอาจจะเดินผ่านไปว่าแบบฟิว
อ่า อ่า อ่า
ก็พริบตาครั้งหนึ่งไม่ทันครั้งที่สองอะอาจจะเหลือบๆเห็นละครั้งที่สามแบบว่าเราอยากให้ตรึงอยู่ในใจเขาว่าประมาณนั้นค่ะ
อ่า อ่า
ใช่ครับ
อ่ะร้อง ก็มีท่าเต้นด้วยทั้งร้องทั้งเต้นด้วยเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับความยากง่าย
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเรื่องเต้นก่อนเลยละกันนะคะเรื่องเต้นเนี่ยมีอุปสรรคที่ว่าช่วงนี้เป็นโควิดสถานการณ์โควิด
อ่ะ อืม
-19 ใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะแบบว่าปกติเวลาเราเรียนเนี่ยครูญี่ปุ่นเซนเซเนี่ยก็จะบินมาสอนเราอะไรอย่างนี้แต่ว่าครั้งเนี้ยทำไม่ได้ก็จะเป็นการแบบว่า วิดีโอคอลกันค่ะแล้วก็มีพี่ลีนามาช่วยนะคะแบบแปลภาษาญี่ปุ่นให้ว่าเออคนนี้ต้องเดี๋ยวเดินไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็
อืม อ่า
เรื่องอุปสรรคด้านการเต้นค่ะ ส่วนอุปสรรคด้านการร้องเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง feeling ค่ะ
อืม
คือว่าเพลงนี้เนี่ย ไม่ได้ร้องยากมาก แต่ว่าที่ยากก็คือเราจะทำยังไงให้สื่อ feeling ไปให้ถึงคนฟังให้ได้ว่าแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยเนี่ยใช่เพลงนี้คือแบบว่าอยากแอบชอบรุ่นพี่อยากได้เขาอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
อืม อืม
ซึ่งก็ถือว่าหลาย take เหมือนกันเวลาอัดเพราะว่าแบบเหมือนตอนแรกเราก็เข้าไปร้องปกติใช่ไหมก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้ว
อ่า
แต่ครูก็บอกว่าแบบยังไม่ผ่านครูก็เลยบอกว่า อย่างนี้ให้เราฝึกพูดออกมาก่อนไม่ต้องเป็นทำนองก็คือพูดเป็นประโยคให้แบบว่าเด็ดดวงที่สุด
อืม
ซึ่งเรามี sample นะคะ <laughs> เริ่มจากน้องวิวก่อนเลยค่ะ
อ่า ตรงไหนยากง่ายไงบ้างเพลงนี้เล่าให้ฟังหน่อยยากง่ายไงบ้างการทำงาน
อีกแล้วนะคะ ก็ จากที่ปกติหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแล้วก็ขี้อายด้วยใช่ไหมคะมันก็เลยจะยากนิดนึงที่จะแบบว่าส่ง
อ่า
inner ออกไป แล้วเป็นแบบว่า inner ที่จะต้องแสดงความรักไปถึง
อืม
คนคนนั้นใช่ไหมคะมันก็เลยจะยากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
โชว์ไหมโชว์ไหม
โชว์วิธี
โชว์หน่อยโชว์หน่อยอยากเห็น
การพูด
ยังไงนะยังไงนะทำท่าเป็นท่าเหรอ
คือในห้องอัด
อ่า
คือต้องแบบพูดประโยคนั้นให้รู้แบบรู้สึกว่ามีอารมณ์มากที่สุดค่ะ
อ๋อ มี inner พูดว่าไงคะ
ใช่ ค่ะก็ ฉันส่งวิ้งสามครั้งคงเข้าทีจะส่งวิ้งสามครั้งจากใจไปให้เธออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าให้มี inner ในคำพูดด้วยอ่ะมี CGM ด้วยในเพลงนี้ใช่เป็นไงบ้างครับได้ร่วมงานกับพี่ๆเกรงไหมฮะ
อืมก็ทางฝั่งของ Next Girl นะคะก็มี CGM 5 คนค่ะ
อืม
ซึ่งเรียกได้ว่า เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากทุกคนแบบว่าน่ารักมากๆอันดับแรกเวลาไปถึงนะคะเขาทำอาหารให้กินก่อนเลย
ใช่ใช่เขาแบบว่าซื้อใจเราหรือเปล่า
ใช่เอ้ยมาปุ๊บว่าพี่กินเฟรนช์ฟรายไหมคะได้ค่ะพี่หิวพอดีเลยค่ะ
อ่า อ่า อ่า
เออ
<laughs> พี่ happy ในการกินมาก
แล้วเขาก็ทอดเฟรนช์ฟรายให้เราทานเนาะซึ่งก็
อ่า อ่า
เฟรนช์ฟรายเชียงใหม่เป็นไงคะ
อ่า
เฟรนช์ฟรายเชียงใหม่เรียกว่ากรุบกรอบมากค่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเพราะว่าอากาศ แบบสภาพอากาศไม่เหมือนกันหรือว่าคนทำทำดีอะไรอย่างนี้ไม่อมน้ำมัน
อ่าฮะ อ่า
ไม่หรือว่ากินฟรีหรือเปล่า
เลยค่ะ เออเป็นได้
อย่าพูดความจริงออกมา
ของฟรีของฟรี
<laughs> ของฟรีอร่อยหมดค่ะ
อย่างตัวจ๋าให้คำแนะนำน้องๆไงบ้างครับ
ค่ะ คำแนะนำเหรอคะ ไม่มีเลยค่ะ <laughs> ก็เหมือนกับว่าคือทุกคนเก่งกันอยู่แล้วนะคะเหมือนแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมีพี่ลีนาเป็นเขาเรียกว่าชิไฮนินใช่ไหมเขาก็พี่ลีนาก็สอนทุกคนดีมากคือไปถึงทุกคนเก่งมากอย่างฉากแบบใน
อืม
MV ที่ต้องเต้นใช่ไหมคะก็คือแบบถึงแม้ว่ามันจะร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็แบบใส่เต็มที่แบบ
ครับ อืม
take เดียวผ่านทุกช็อต take เดียวผ่านอย่างนี้หมดเลยรู้สึกว่าประทับใจมากก็ไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรเลยค่ะ
อืม น้องวิวอะเป็นไงบ้างทำงานกับพี่ๆเขา เออ
ก็น่ารักค่ะพี่ๆเขาน่ารักก็แบบว่ามีเดินเข้ามาคุยบ้างแล้วก็มีแบบว่า
อ่า อ่า
น้องๆที่อยู่ในหอ CM ก็เดินเข้ามาคุยเข้ามาแบบว่า พี่วิวน่ารักจังเลยอันนั้นก็รู้อยู่แล้วค่ะก็ขอบคุณนะคะ <laughs> ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ธรรมดานะเนี่ยคนนี้
ก็น่ารักมากค่ะน่ารักทุกคนเลยค่ะ
อืม อืมเป็นยังไงบ้างกระแส
ใช่ค่ะ
MV ออกปล่อยออกไปแล้ว
ค่ะก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเหมือน
อืม
MV นี้เนี่ยก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรรับ damage ไปเต็มๆเลยค่ะเพราะว่าต้องมีช็อตทุกคนขยิบตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งคือตอนแรกที่ทุกคนรู้ว่าได้รับเพลงนี้เนี่ยทุกคนก็เหมือนแบบบอกว่ากังวลว่าเพลงเนี่ยมันอาจจะน่ารักไม่เหมาะกับเขาหรือเปล่าแต่หนูก็บอกว่าแบบเออได้เข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนทุกคนก็ไปทำการบ้านฝึกขยิบตามาหนูก็รู้สึกว่าเออทุกคนทำได้ดีแล้วก็การขยิบตาเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบน่ารักอย่างเดียวทุกคนก็แบบมีสไตล์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นแบบสายสวยสายน่ารักสาย fierce สายเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
เออ อ่า อ่า อืม อืมอืม อื
เราทุกคนแฟนคลับก็ให้การตอบรับที่ดีมาก มีคำชมมาล้นหลามเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ
อืมอ่ะตอนนี้ก็เหมือนบางคนก็ต้องไปโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับแบ่งเวลาการทำงานกันยังไงบ้างอะ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆก็
เลิกเรียนต้องมาซ้อมไหมหรือยังไง
ใช่ปกตินะคะก็จะเป็นแบบ ไปเวลาเรียนก็ปกติแล้วตอนเย็นเนี่ยก็จะมีซ้อมค่ะก็ซ้อมถึงตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้สำหรับหนูหลังจากซ้อมเสร็จหนูก็จะต้องมาอ่านหนังสือต่อค่ะเพราะว่าเหมือนบางวันเนี่ยเราต้องไปทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะทำให้เราเนี่ยขาดคาบนั้นไปก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆผู้น่ารักหลายๆคนที่อยู่ในห้องอะไรอย่างนี้คอยเก็บงานอะไรอย่างนี้ไว้ให้อาจารย์มีงานอะไรก็บอก
อืม อ่า อือฮึ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องแบบวางแผนค่ะก็คือต้องจัดตารางว่าสิ่งไหนเนี่ยสำคัญต้องมาก่อนเขียน list ไว้เลยแล้วก็พยายามทำให้ได้
อือฮึ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็มีหลายครั้งที่เราทำไม่ได้เนาะแต่ก็การจัดตารางเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าไม่ทำค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็อันนู้นก็จะต้องมาอันนี้ก็ต้องทำอะไรอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าทำไม่ได้สักอย่างเลยอะไรอย่างนี้สำเร็จสักอย่างสองอย่างก็ยังถือว่าโอเคค่ะ
อืม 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 อ่ะเห็นมีงานจับมือด้วยเดี๋ยวให้ไข่มุกพูดถึงงานจับมือนิดนึงเป็นยังไงบ้างเหมือนที่เห็นอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งมีไป
ได้ค่ะ
อ่าใช่ค่ะก็ตลอดเดือนกันยายนนี้นะคะก็ทุกคนสามารถมาพบกับเราได้ที่
อืม อืม
Mini Handshake Event ที่ MBK ค่ะก็พวกเราทั้งวงเลยก็จะสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพบปะกับแฟนคลับนะคะวันละ 2-3 คนค่ะซึ่งในงานนี้ก็จะมีมาตรการความปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ
พี่แอบเห็นรูปแล้วเหมือนคุณหมอมาตรวจเหมือน
คุณหมอ
ใช
เหมือนมาพบ่คุณหมอเลยนะเออ
เพราะว่าเรามีการสวมถุงมือด้วยสวมถุงมือด้วย
เออ เหมือนมาเหมือนคุณหมอคะมาเจาะเลือด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออคล้ายๆที่เห็นรูปแล้วเออพี่เห็นรูปก็น่ารักดีเป็นยังไงบ้างครับเหมือนห่างหายไปนานไหมแต่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ก็คือหลังจากโควิดก็คือช่วงโควิดเนี่ยเราก็คือไม่ได้มีงานจับมือเลยปกติเราก็จะมีแบบว่าทุกเดือนค่ะเป็นประจำทุกเดือนแล้วทีนี้เหมือนก็คิดว่าคงคิดถึงกันอะไรอย่างงี้ก็เลยมี
เออเป็นยังไงบ้าง อืมอืม
mini handshake ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบว่ามันจะเสี่ยงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เราก็ต้องบอกเลยว่าแบบมีความปลอดภัยที่ดีมากๆค่ะเรามีอะคริลิกกั้นนะคะมีถุงมือด้วยแล้วก็มีแอลกอฮอล์ก็คือ
อืม อื ม อ่า อืม
เดินทุกครั้งที่แบบว่าเปลี่ยนคนเราก็จะแบบว่า
ฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้ง
ฉีดแอลกอฮอล์ตลอดค่ะ
อืมเสาร์อาทิตย์นี้มีอีกไหม
มีทั้งเดือนกันยาเลยค่ะสลับ
อ๋อมีกันยายนเลย
ใช่
หมุนเวียน member กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อ่ะ บัตรจังเก้นหมดภายใน2 ชั่วโมง
ใช่แล้วค่ะ
ยังไงเอ่ยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงคะอันนี้
ก็งานจังเก้นทัวร์นาเมนต์
อ่าอ่าอ่า
2020 Senbatsu of Destiny
อ๋อไป
ใช่ค่ะ
ปลายปีเลยป่ะ
ประมาณ
26
26 กันยาอีกประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ก็เป็นงานที่เราเลือกเซมบัสึจากดวงของทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่คือทุกคน
ชุบกัน
ใช่ค่ะ คือทุกคนก็ต้องดวงดีกันมาก ๆ เตรียมพร้อมกันมาก่อนที่จะมาเป่ายิงฉุบด้วยกันค่ะ และกิมมิคสำคัญของงานนี้นะคะ คือเรามีธีม
อ่า
ไทย ๆ ค่ะ ก็คือทุกคนแบบ costume จัดเต็มมาก
คือเตรียมไว้แล้วคือไป
ใช่
เรียบร้อยแล้วตอนนี้รอแค่ถึงวันอย่างเดียวค่ะ
ใช่ คือบอกเลยว่าถึงแพ้ก็ไม่เสียใจเพราะว่าเราได้โชว์ชุด
อ่าได้
เฮ้ยแสดงว่ามันต้องอลังการมากแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
คือทุกคนก็อุบเป็นความลับ
ความลับ
เจอกันหน้างานเลย
บางทีอาจจะยังไม่รู้กันด้วยซ้ำว่าแบบแต่งอะไรกันบ้าง
ยังไม่รู้มีหลอกก่อนก็ไม่มีหลอกอะไรเงี้ย
ทุกคนบัฟกันเองว่าแบบเฮ้ยนิดเดียวแต่งธรรมดาเดี๋ยววันจริงค่ะ ลากกันมายาวแน่
ต้องรอดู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 อ่ะมีกิจกรรมอีกหลายอย่างมี
ใช่
Sport Day
Sport Day
ปลายปีเลย
Sport Day ช่วงเดือนธันวาคมค่ะ แต่ว่ารายละเอียดยังไงก็ต้องสามารถติดตามได้ที่ทาง Facebook Page BNK48 นะคะ
แน่นอนเจอกันแน่นอน
ใช่ค่ะ
CGM48 แล้วก็มีรุ่น 3 จะมาร่วมกับเราด้วยค่ะก็คือปีนี้ยิ่งใหญ่มาก
เยอะมากกิจกรรมเยอะมากไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เราสู้ค่ะ เราสู้
หลังจากได้พักโควิดไป
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆตอนหยุดโควิดเราก็ไม่ได้พักกันนะคะ
ก็ต้องมี
เพราะว่าเปิดมาปุ๊บเราก็แบบว่าต้องมี theater เลยอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงโควิดเราก็ต้องแบบออนไลน์กัน
ใช่ค่ะ ก็มีการซ้อมเต้นแล้วก็อัดคลิปตัวเองมา
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ เช็คท่าว่าเออถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของ theater ครับเป็นยังไงบ้าง
Theater
Theater ก็ตรงนี้นะคะ <laughs> มีสอง stage นะคะ
อ่า
ก็ทีม B3 จะเป็น stage ไซชูเวอร์กันนาลือและทีม N5 จะเป็น
Theater โนเมกามิค่ะ ซึ่งสไตล์ของสองทีมอ่ะมันก็แตกต่างกันด้วย
ใช่ส่วนทีม B3 จะเป็นแบบ
คักโค
ใช่เท่มากๆ และถ้าเต้นก็มีเซ็กซี่ด้วยแบบ <laughs> ใช่ส่วน N5 จะเป็น
ส่วน N5 นะคะก็เป็นแบบสายสวยๆไง ก็
มีหลายหลายอารมณ์
ใช่ เพราะว่าชื่อ stage เราอ่ะมันแปลออกมาว่าเทพธิดาแห่ง theater
ใช่
ใช่ค่ะ พวกเราก็จะมามอบความสุขให้ทุกคนจากบทเพลงของเรานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ก็คอนเซปต์เพลงก็จะเป็นน่ารักสดใสเกี่ยวกับความรักประมาณนี้ค่ะ
ก็มีเพลงเซ็กซี่ด้วยนะคะ
เซ็กซี่ก็มี
ชุดแดงชุดแดง
เออ
แซ่บแน่นอนค่ะ
มาดูกันได้นะคะแบบสามารถสุ่มได้ค่ะมา
บางคนก็มีละครด้วยที่ดูอยู่แบบ
ใช่ค่ะ
เอาป้ายแกะดำไปเผาหรือยังคะน้องจ๋า
โอ้ย
พี่ติดตามอ่ะนิดนึงพี่ดูแบบ เออใช่หรือเปล่าอ่าใช่
ที่
ค่ะ
ใช่อ่ะ
เมื่อกี้
ก็ซีรีส์นะคะมีชื่อว่า
อืม
The Underclass นะคะห้องนี้ไม่มีห่วยค่ะ
อืม
ค่ะช่องไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาได้ได้เอาแค่นี้ก็ได้รู้รู้อยู่รู้อยู่ว่าอ่าอ่าอ่า
โอเค The Underclass นะคะห้องนี้ไม่มีห่วยก็มีทีมห้อง A กับทีมห้อง F อะไรอย่างนี้
นี่ก็เล่นด้วยนะ
ใช่ค่ะห้อง F ค่ะคนไม่ดีค่ะ
มีใครอีก
วันนี้ไม่มา
อ๋อวันนี้หนีห้องเรียนมา
คนเรียนไม่เก่งค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าหนีหนีชั้นเรียนมา
ไอ้แค่สองคนเองเนาะ
กำลังเข้มข้นมากเลยค่ะไปติดตามได้นะคะ
โปรโมทซิงเกิลเออเออเออ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมคนอื่นๆนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้
หนัง
เป็นไป
ตอนนี้นะคะก็มีภาพยนตร์ของพี่วีนะคะเป็น Master Gamer ค่ะเพิ่งฉายลงวันนี้ใช่ค่ะก็สามารถไปรับชมได้ที่โรงภาพยนตร์นะคะแล้วก็เราก็มีพี่ๆน้องๆใหม่นะคะก็คือรุ่น3ค่ะสามารถไปรับชมแล้วก็ทำความรู้จักได้ที่
อ่า อ่า อืม อ่า
BNK48 เซนไปนะคะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวให้ร้องท่อนฮุกอ่ะใครก่อนเอาซิงเกิลไหนก่อนดี
เพนกวินก่อนปล่อยก่อน
อ่ะ เอาเหมือนเดิมนะคะ
เอาเหมือนเดิมเนาะ
อ่า
เซโนะ
ตกใจ อะไรนะ วิ่งไปเดินซ้อนสามรักกันไหม
หนึ่งสองสาม วิ่งไปสิเพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้น ไม่ได้นะชอบเขาใช่ไหม เป็นไงต้องเต้นกัน วิ่งไปสิเพนกวินเพราะเธอยังไม่ขยับคงไม่นับหนึ่งสักทีนะวิ่งไปข้างหน้ากัน ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะทีมวิงทีมวิงมา
มาของเราบ้างค่ะไปหนึ่งสองสามฉันส่งวิ่งสามครั้งคงเข้าที่จะส่งวิ่งสามครั้งจะใจไปให้เธอมันแทนการสื่อสารที่ชัดเจนกว่าคำพูดไหม ให้เป็นเสียงกระซิบที่ส่งมาจากในดวงตาให้เธอรู้ว่าฉันชอบเธอนะ มอบสัญญาณในการขยิบตา
อ่าอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ย้ำ
ขอบคุณค่ะ
ฝากผลงาน BNK เราติดตามอะไรได้ที่ช่องไหน
ได้เลยค่ะก็ฝากติดตามซิงเกิลที่
บ้างครั้งหนึ่ง อืม
9 นะคะ มีทั้งหมด 3 เพลงค่ะ เพลงแรกก็คือ Heavy Rotation นะคะ เพลงต่อมาก็คือ
วิ่งไปสิเพนกวินค่ะ
ค่ะ และอีกเพลงหนึ่งนะคะ Wink wa 3 kai หรือว่า Wink 3 ครั้งนั่นเองค่ะ ตอนนี้ทั้ง 3 MV ก็ปล่อยลง YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถไปกดติดตามกดรับชมได้หลายๆ รอบเลยค่ะ มี Dance Practice ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ ไปดูได้เห็นลายเต้นชัดๆของทุกคนนะคะ
โอเค
แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Facebook นะคะ Instagram แล้วก็ทาง
อืม
YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ เป็นช่อง BNK48 ค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถติดตามไลฟ์ของพวกเราได้นะคะ
อืม
ทางแอป I am 48 ค่ะ
อื
อื
ม
ม
เรียบร้อย
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย